วันนี้ก็เป็นการประชุมวอลลุ่มของกระทรวงสาธารณสุข เตรียมการเรื่องรับโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลานะครับ ก็มีการทบทวนสถานการณ์ของโรคแล้วก็มีการ ทบทวนการสั่งการการยกระดับของทั้งองค์การอนามัยโลกแล้วก็ USCDC นะครับว่ามีข้อเสนอแนะมีมุมมองทางการสั่งการอย่างไรนะครับหลังจากนั้นเราก็คงพิจารณาในเรื่องของการดำเนินงานในประเทศ นะครับประเด็นหลักคงจะมีประกาศนะครับอยู่4ฉบับที่จะออกในวันนี้ ก็คือเรื่องประกาศของ เรื่องโรคติดเชื้อนะครับเรื่องการประกาศให้โรคไวรัสอีโบลาเป็นโรคติดต่อที่จะต้องเป็นโรคติดต่อที่จะต้องแจ้งความ แล้วก็เป็นโรคติดต่อที่ อันตราย นะครับแล้วก็อีกฉบับสุดท้ายก็จะเป็นการประกาศ ประเทศหรือดินแดนที่เป็นเขตติดโรค ติดเชื้อไวรัสอีโบลา ซึ่งเราก็ประกาศ3ประเทศนะครับก็คือกินีเซราลีโอนไลบีเรียและ เมืองลากอสของประเทศไนจีเรีย นะครับอันนี้ก็จะเป็น4ฉบับที่จะลงนามโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งได้ผ่านความเห็นชอบของคสช.แล้วนะครับซึ่งเมื่อประกาศอันนี้ออกมาแล้วเนี่ยก็คงจะเพิ่มทำให้สามารถที่จะดำเนินการ ตามประกาศนี้ได้เนื่องจากเป็นประกาศตามพรบโรคติดต่อ ดังนั้นการควบคุมณจุดเข้าเมืองเราก็คงจะทำให้เข้มข้นมากขึ้น นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยรายละเอียดของการแปลงไปสู่การปฏิบัติขณะนี้ก็ได้ชัดเจนแล้วพรุ่งนี้เราจะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมทั้งในเรื่องของการเฝ้าระวังทั้งในเรื่องของการเตรียมการโรงพยาบาล ทั้งเรื่องของการเตรียมห้องแลบแล้วก็การสื่อสารกับประชาชนนะครับอันนี้คงเป็นสาระหลักๆที่เราประชุมกันในวันนี้นะครับ แล้วเราก็จะเตรียมการสำหรับที่จะประชุมคณะกรรมการโรคอุบัติใหม่แห่งชาตินะครับซึ่งมีท่านหัวหน้าฝ่ายสังคมจิตวิทยาซึ่งขณะนี้คาดว่าจะเป็นการประชุมในสัปดาห์หน้านะครับ ครับก็คงเป็นทั้งหมดที่ได้ ประชุมใน
รวมในสถานการณ์ล่าสุดนะครับมีรายงานผู้ป่วยเมื่อวันที่8นะครับ 1,779 แล้วก็เสียชีวิต961 รายนะครับอันนี้เป็นรายงานเมื่อวันที่ปักถึงวันที่8ตามองค์การอนามัยโลกนะครับ
อาจารย์ค่ะหนูขอถามเรื่องแลบนิดนึงค่ะแว่วๆว่ากระทรวงวิทย์ตรวจไม่ได้อะค่ะแล้วมันจะยังไงคะหมายถึงต้องสวอป เชื้อจากที่โรงพยาบาลแล้วส่งไปให้สหรัฐหรือเปล่าเลย
ค่ะ ประเทศไหนก็ตรวจไม่ได้นะคะ เพราะตัวเชื้อที่จะใช้ตรวจในนี้มันถือว่าเป็นอันตรายมาก เพราะฉะนั้นจะอยู่ที่ USCDC แห่งเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องถ้าจะ confirm ว่าเป็นอันนี้แน่ๆต้องส่งไปที่นั่นค่ะ แต่ที่ตรวจกันในปัจจุบันเนี่ยเป็นการเขาเรียกว่าตรวจคัดกรองเบื้องต้น ซึ่งอาจจะใช่หรือไม่ใช่ นะคะ เพียงแต่เขาจำลองตัวบางอย่างขึ้นมาเพื่อให้เราทดสอบได้ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบ แต่ว่าไม่ได้100%ค่ะ
แต่ว่าการตรวจยืนยันยังต้องส่งไปที่สหรัฐอเมริกา ส่วนเรื่องของประเทศไทยนะครับ ก็มอบกรมวิทย์ประสานกับทีมวิชาการ ซึ่งประกอบด้วยมหาลัยต่างๆ ในการที่จะคุยกันทางเทคนิคนะครับ ว่าควรจะตรวจแลบอย่างไรในประเทศนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็พรุ่งนี้จะสรุปกันให้ชัดเจนมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องแลบนะครับ
สำหรับการคัดกรองจาก 4 ประเทศนะครับ ขณะนี้ตั้งแต่ 8 มิถุนามีเข้ามาแล้ว 483 รายนะครับ ทุกรายสบายดี แล้วก็ยังอยู่ในข่ายเฝ้าระวัง 21 วันเนี่ยเหลืออยู่ 79 ราย แล้วก็ทุกรายสบายดีครับ
อาจารย์คะในส่วนของสนามบินนะคะมีความกังวลว่าที่เราไม่ใช้ thermoscan ไปติดที่สนามบินเพราะเหตุผลอะไรคะอาจารย์
ครับเชิญครับทางเทคนิค
อย่างที่เคยท่านประธานเคยนำเรียนนะครับ ว่าพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะมีคนคัดกรองจาก 4 ประเทศนี้ และเราก็จะวัดอุณหภูมิเป็นรายคนเลยนะครับ thermoscan นี่แค่ดูเบื้องต้นว่ามีไข้ไหมแต่เราจะวัดอุณหภูมิว่า 37 องศา 34 องศาเนี่ยเป็นรายคนรวมทั้งการซักประวัติและก็ที่อยู่อย่างละเอียด อย่างที่ท่านประหลัดเคยนำเรียนนะครับ ว่าเราตรวจเยอะกว่า thermoscan นะครับ
โมสแกนก็ที่เดินผ่านแล้วแวบๆใช่ไหมฮะแต่อันนี้เราคิดว่าคนที่เข้ามาจาก4ประเทศเนี่ยเราตรวจร่างกายละเอียด ให้กรอกแล้วก็ตรวจร่างกายวัดไข้เป็นรายบุคคลนะครับน่าจะมีความละเอียดมากกว่า thermoscan วัดโดยเครื่องอันนี้นะครับ
โดยใช้เครื่องนะครับซึ่งมีความครับมีการตรวจเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยและเป็นมีความจำเพาะเป็นรายบุคคลนะครับ
แล้วก็มีการตรวจ เราตรวจเป็นรายบุคคลนะครับครับโอเคครับ
ครับ
อาจารย์คะ หลังออกประกาศเป็นโรคติดต่ออันตรายแล้วอะค่ะเรามีความจำเป็นจะต้องตรวจผู้ร่วมเดินทางมากับเที่ยวบินของ3ประเทศนี้ด้วยหรือเปล่าคะนอกจาก พลเมืองของ3ประเทศโดยตรงอะค่ะ
คือหนึ่งโรคนี้เนี่ยไม่ติดต่อทางหายใจนะครับ จะต้องติดต่อโดยทางสัมผัสสิ่งคัดหลั่งอย่างเช่นเลือดโดยตรง แล้วก็มีบาดแผลแม้การคัดกรองคนที่เดินทางมาด้วยกันเนี่ยไม่มีความจำเป็นและทางผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกและองค์การอนามัยโลกก็แนะนำว่าไม่มีความจำเป็นครับ
โรคนี้ไม่ติดต่อโดยการไอจามนะครับจะติดต่อโดยการสัมผัสสารคัดหลั่ง แล้วก็จะเป็นการสัมผัสอย่างชนิดว่าใกล้ชิด นะครับเพราะฉะนั้นการติดต่อก็คง ไม่ง่ายเหมือนกับไข้หวัดนกหรืออื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นระบบการเฝ้าระวังเนี่ยก็จะจัดให้พอเหมาะกับจัดให้เหมาะสมกับการระบาดของโรคนะครับซึ่งอันนี้ผู้เชี่ยวชาญก็ ทีมของทางกรมควบคุมโรคมีอยู่แล้วก็ดูเรื่องนี้เทียบกับประเทศต่างๆด้วยนะครับจะเป็นในมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกเหมือนกันนะครับผมขยายนิดเดียวครับขณะนี้การตายที่ติดเชื้อเนี่ยมันลดลงซึ่งผู้เชี่ยวชาญคิดว่าเริ่มเรียนรู้เข้าใจพยาธิสภาพของโรคมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการดูแลซึ่งดีขึ้นเพราะฉะนั้น การตายที่เดิมว่าถ้าติดเชื้อแล้วจะตาย 90% ก็ลดลง นะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของการ เรียนรู้พยาธิสภาพมากขึ้นนะครับเรื่องยาเป็นเรื่องทดลองนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเชิญครับ ก็เหลือประมาณ 5-60% 60% จากที่ตาย 90% เหลือ 60% นะครับ เริ่มรู้ว่าจะดูแลอย่างไรทำอะไรอย่างไรนะครับ เชิญครับ
อาจารย์คะขอย้อนกลับมาเรื่องพรบนิดนึงตอนนี้ประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาหรือยังคะ
พรบโอเค ก็เดี๋ยววันนี้ลงนามแล้วก็จะส่งไปประกาศและจะมีผลบังคับใช้1วันหลังจากประกาศนะครับโอเคนะครับ สี่ฉบับต้องประกาศในราชกิจจามีผลหลังจากประกาศ1วันนะฮะ หลังจากที่ลงประกาศนะฮะนะวันนี้ลงนามก็จะส่งไปลงประกาศนะครับ โอเคครับ
จะขอเติมเวลานิดเดียวครับเมื่อกี้ที่บอกตัวเลขไปเนี่ยเป็นวันที่ 8 แต่ล่าสุดเนี่ยองค์การอนามัยโลกประกาศตัวเลขเมื่อวันที่ 11 สิงหานะครับเป็น 1,848 ราย แล้วก็เสียชีวิต 1,013 รายครับผม
1848
48 แล้วก็เสียชีวิต 1013 ครับ
1013นะครับณวันที่11สิงหาคมเอาดูวันที่ด้วยแล้วกัน นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ